สวัสดีครับผมนพอีซูซุครับจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการนะครับ โชว์รูมแห่งใหม่ครับอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 23 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูรถกระบะตอนเดียวนะครับ ก็เป็นสีเทาใหม่นะครับสีเทาแลมโบนะครับ เป็นรถกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับสีเทาใหม่สีเทาแลมโบนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูความแตกต่างของรถรุ่นปี 2021 กับรุ่นปี 2022 นะครับในรุ่นกระบะตอนเดียวนะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะพาชมสีเทาใหม่ที่อยู่ในกระบะตอนเดียวด้วยนะฮะเดี๋ยวไปชมรถพร้อมๆกันนะครับผม รถกระบะตอนเดียวนะครับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะฮะคันนี้ หรือว่า Spark 3.0 ของเรานั่นเอง เครื่องยนต์ก็จะเป็นขนาด 3,000 ซีซี 190 แรงม้านะครับคันนี้ ก็จะเป็นรถกระบะเพื่อการพาณิชย์โดยตรงโดยเฉพาะเลยนะครับเหมาะสำหรับการบรรทุกโดยตรงเลย บางทีลูกค้าอาจจะกังวลว่าเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีหรือว่าเครื่องยนต์ 1,900 ของเรานะฮะจะบรรทุกไหวไหมนะครับถ้าต้องการบรรทุกหนักๆนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี 190 แรงม้าตัวนี้ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ สำหรับลูกค้าที่มีความกังวลกลัวว่าเครื่องยนต์ 1,900 ของเราจะบรรทุกไม่ไหวนะครับ ราคาของรถรุ่นนี้นะครับสีเทาแลมโบคันนี้นะครับ 600,000 กับ 2,000 บาทนะฮะ สีนี้ก็จะมีทั้งเครื่องยนต์ 1,900 แล้วก็เครื่องยนต์ 3,000 นะฮะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูตัวรถนะครับเจาะสเปคกันนะฮะว่าสปาร์คเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี ออปชั่นเป็นยังไงบ้างรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะฮะ มาดูทางด้านตอนท้ายกันก่อนนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวของเรานะครับทางด้านตอนท้ายตรงนี้นะครับ ตัวกันชนท้ายจะไม่มีมาจากโรงงานนะฮะ ก็จะล้นๆแบบนี้เลย ลูกค้าก็สามารถซื้อกันชนท้ายนะครับ ให้ทางศูนย์อีซูซุติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะฮะยังไงก็ ติดต่อทางฝ่ายศูนย์บริการติดต่อทางเซลล์ของเราได้เลยนะฮะ ตัวไฟท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟหรี่นะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบหลอดฮาโลเจนนะฮะ ถือว่าสวยนะฮะ สีเทาแลมโบ ในส่วนของสเปคตัวล้อรถนะครับตัวล้อก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยขนาด15นิ้วนะฮะ นี่เป็นล้อกระทะเหล็กแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของรถกระบะตอนเดียวนะครับในส่วนของตัวแหนบนะฮะ ก็จะมีให้มาทั้งหมด5แผ่นนะฮะเพื่อรองรับน้ำหนักการบรรทุกโดยเฉพาะเลยตัวแหนบตรงนี้นะครับ แล้วก็ชัสซีของเราก็เป็นชัสซีขนาดใหญ่นะครับ รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย บรรทุกได้ถึงอกถึงใจเลยนะฮะ หมดกังวลเรื่อง การบรรทุกหนักนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าเครื่องยนต์ 1,900 ของเราจะอืดไหมจะอะไรไหมนะครับเลือกเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ไปเลยนี่ตัวนี้นะครับสัญลักษณ์บ่งบอกนะครับ Spark 3.0 นะฮะจะมีเป็นสติกเกอร์อยู่ทางด้านประตูตรงนี้เลย Spark 3.0 นะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะฮะ แล้วก็ตัวเนื้อกระจกภายในก็จะปรับด้วยระบบไฟฟ้า ตัวมือเปิดประตูนะครับทั้งสองฝั่งนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ ในส่วนของ ช่วงล่างด้านหน้านะครับก็จะเป็นช่วงล่างอิสระปีกนกคู่คอยสปริงนะฮะ พร้อมเหล็กกันโคลงเลยนะฮะให้การเกาะถนนเป็นเยี่ยมบรรทุกได้ถึงใจเลย สำหรับรุ่นตอนเดียวของเรา ในส่วนเสาอากาศนะครับก็จะเป็นแบบเสาอ่อนนะครับอยู่ด้านบนหัวเก๋งทางด้านตอนหน้านะฮะ เหมือนกันทุกรุ่นเลยสำหรับรุ่นเสาอากาศนะครับ ในส่วนของไฟหน้ารถนะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะฮะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับจะอยู่ในแนวนอนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ไฟตัดหมอกนะครับสำหรับรถรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะฮะ เช่นเดิมครับลูกค้าก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้จากศูนย์บริการอีซูซุได้เลย ในส่วนของกระจังหน้านะฮะ นี่ถือว่าสวยนะครับ ความเห็นส่วนตัวถือว่าสวยเลยนะฮะสำหรับกระจังหน้า รุ่น 2022 นะครับก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่2ชั้นเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่า เป็นแบบ two-tone เลยเป็นแบบเงาดำ piano black นะครับตัดกับสีเทาด้านนะฮะถือว่าทำออกมาสวยนะครับสำหรับกระจังหน้าตัวนี้ 600,000 กับ 2,000 บาทนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 3,000 สีเทาแลมโบเลย เดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในกันคร่าวๆนะครับ ในส่วนของตัวกุญแจนะครับของรุ่นกระบะตอนเดียวของเรานะครับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีตรงนี้นะครับก็จะเป็นกุญแจแบบนี้นะฮะนี่ มีมาให้2ชุดจากโรงงานนะครับผม ออปชั่นภายในนะฮะ ที่พักแขนนะครับบุนุ่มด้วยผ้าแผงข้างประตูตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกแข็ง ชุดแผงสวิตช์กระจกไฟฟ้าตรงนี้นะครับเป็นแบบดำด้านนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปรับกระจกมองข้างนะฮะปรับด้วยระบบไฟฟ้า มีที่วางแก้วมาให้นะครับสำหรับฝั่งคนขับนะฮะ ระบบ safety ครับมีมาให้ครบเช่นเดิมนะครับสำหรับ Isuzu นะฮะถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก ABS ระบบเสริมแรงเบรก EBD นะฮะมีมาให้ครบเช่นกัน ในส่วนของมาตรวัดรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะฮะ นี่ แต่ว่าลูกเล่นต่างๆนะครับก็ ทำมาออกค่อนข้างจะสวยนะฮะ เช่นเดิมครับตำแหน่งของระบบไฟต่างๆนะครับสัญลักษณ์คำเตือนต่างๆนะฮะก็ จัดวางตำแหน่งให้ผู้ขับขี่ได้มองเห็นได้ชัดเจนนะฮะ ชุดเครื่องเสียงนะครับก็จะเป็นแบบ CD MP3 นะฮะนี่ จะไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแต่ว่ามีช่องเสียบ USB มาให้ ครบเรียบร้อย เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับขนาด 6 สปีดนะฮะนี่ถึงอกถึงใจเลยความแรงของรถ 190 แรงม้านะครับบรรทุกได้สบายๆระบบเครื่องปรับอากาศนะครับก็จะเป็นแบบ 3 ปุ่มแยกนะครับ ทิศทางของลมความแรงของลมแล้วก็ความเย็นนะครับปรับระดับได้ตามใจชอบเลย ในส่วนของเบาะนะครับตัวเบาะคู่หน้านะฮะตรงนี้นะครับก็จะปรับแยกกันได้นะครับระหว่างคนขับกับผู้โดยสารนะฮะ ก็ปรับได้ตามสรีระตามความเหมาะสมของเราเลยนะฮะสำหรับผู้โดยสารกับคนขับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับก็จะปรับระดับสูงต่ำได้ดึงเข้าดึงออกได้นะฮะนี่ เป็นออปชั่นเป็นระบบที่ทำเพื่อคนขับโดยเฉพาะเลยนะฮะ เพื่อการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบเลยเดี๋ยวไปดูออปชั่นฝั่งผู้โดยสารกันสักนิดนึงนะครับผม มาดูในฝั่งของผู้โดยสารนะฮะ เหมือนเคยครับที่พักแขนนะครับบุนุ่มด้วยผ้าแผงข้างประตูนะครับพลาสติกแข็ง แผงสวิตช์กระจกไฟฟ้าเป็นแบบดำด้านนะฮะ มีที่วางแก้วมาให้นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับสำหรับผู้โดยสาร นี่ตำแหน่งถุงลมนิรภัยนะฮะ ออปชั่นก็ถือว่าให้มาคุ้มๆนะครับ 600,000 กับ 2,000 บาทนะฮะ สำหรับรุ่นกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีของเรานะครับ ก็ หมดความกังวลนะครับสำหรับลูกค้าที่กังวลว่ากลัวออกรถเครื่องยนต์ 1,900 ไปแล้วนะฮะจะบรรทุก สินค้าหนักๆสินค้าอะไรต่างๆกลัวจะบรรทุกไม่ไหวนะครับก็แนะนำนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีไปเลย 190 แรงม้านะครับบรรทุกได้เต็มที่เลย สีเทาใหม่นะครับสีเทาแลมโบ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมรถสวยๆกันใหม่นะครับแล้วก็รถสีอื่นๆนะครับที่ยังไม่ได้รีวิวนะฮะ เดี๋ยวผมจะพยายามรีวิวให้ครบทุกรุ่นทุกสีเลยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ